สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูวรรณาประสงค์ดีนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI หรือ Artificial Intelligence นั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่า AI เนี่ยมันคืออะไร เรามาดูกันนะ AI เนี่ยคืออะไร เขาบอกว่าเป็นระบบประมวลผลที่มีต้นแบบมาจากโครงข่ายประสาทของมนุษย์ แสดงว่ามนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นถูกไหม แต่เขาบอกว่ามันสามารถเรียนรู้และเพิ่มประสิทธิภาพในการประมวลได้ตามจำนวนที่เราจะเพิ่มเข้าไปนั่นเอง ก็คือจะเป็นกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง แสดงว่าเราอะจะป้อนความรู้ของมันอะเท่าไหร่ก็ได้ สมมุติว่ามันคือหุ่นยนต์หนึ่งตัว แล้วมันมาจากโครงข่ายประสาทของมนุษย์ แสดงว่าหุ่นยนต์หนึ่งตัวเนี่ยเราสามารถเพิ่มความรู้เราของมันเท่าไหร่ก็ได้ อยากให้มันรู้เรื่องอะไรเราเพิ่มได้หมดเลยแล้วแต่ตัวเราถูกไหม เขาบอกว่ามันสามารถจำคิดวิเคราะห์และเรียนรู้และเชื่อมโยงต่างๆที่ซับซ้อนอย่างรวดเร็ว แสดงว่าต่อเราจะป้อนข้อมูลที่มันยากแค่ไหน แสดงว่าตัวเนี้ยมันก็จะจดจำคิดวิเคราะห์ได้ตลอดถูกไหมคะ คราวนี้เรามาดูความหมายก่อน เขาบอกว่าไอ้ตัว AI เนี่ย ตัว A ก็คือ artificial ถูกไหมก็คือเอาแปลจริงๆแหละ artificial เนี่ยก็คือมันแปลว่าของเทียมหรือของปลอมนั่นเอง ก็คือแสดงว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตถูกไหมคือมันสร้างมาจากมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ intelligent AI A คือ artificial นะ I ก็คือ intelligent ถูกไหม intelligent ความหมายเลยคือแปลว่าอะไร มันแปลว่าฉลาด ความฉลาด ก็คือแสดงว่ามันเป็นของเทียม หรือมันเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่มีความฉลาดอยู่แล้ว ถูกไหมคะ อันนี้ไปดูกัน เขาบอกว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยหรือตัว AI ตัวเมื่อกี้มันทำงานอย่างไร ดูนะเขาบอกว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันทำงานโดยการ เป็นตัวที่รวบรวมข้อมูลเอาครูพูดง่ายๆเลยคือมันคือตัวหุ่นยนต์สมมติมันคือตัวหุ่นยนต์หนึ่งตัวนั่นเองเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่รวบรวมข้อมูลมหาศาลด้วยความเร็ว เขาบอกว่ามันประมวลผลซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้น แล้วก็เขาบอกว่ามันผ่านขั้นตอนประมวลผลนะที่ชาญฉลาดไปแล้ว ด้วยซอฟต์แวร์จำคำนี้ไว้นะคำว่าด้วยซอฟต์แวร์ออกข้อสอบนะคะ บอกในคลิปแล้วนะออกข้อสอบนะ <laughs> ถ้าถามว่า AI ประมวลผลด้วยอะไรคือด้วยซอฟต์แวร์นะเขาบอกว่าประมวลผลมาจากด้วยซอฟต์แวร์ แล้วเขาบอกว่าแต่มันมาจากลักษณะหลายๆอย่าง มีทางทฤษฎีวิธีการเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็มันจะแบ่งเป็นแขนงย่อยๆเอามาดูกัน เขาบอกข้อที่1เนี่ย มันเป็นการเรียนรู้ของเครื่อง เขาบอกว่าเป็นการจำลองการวิเคราะห์แบบอัตโนมัติ ก็คือหุ่นยนต์หนึ่งตัวเนี่ย มันเหมือนเป็นการจำลอง การวิเคราะห์อัตโนมัติมาแล้ว แสดงว่าหุ่นยนต์ตัวนี้วิเคราะห์ได้ ถูกไหม เขาบอกว่าใช้วิธีการโครงข่ายประสาทเทียม แสดงว่าคนเนี่ยเป็นคนสร้างโครงข่ายประสาทเทียมขึ้นมาแหละ เขาบอกว่าสถิติและหลักฟิสิกส์ในการค้นหา ก็คือจะซ่อนข้อมูลอยู่โดยที่เราอ่ะไม่ต้องเขียนโปรแกรมในการค้นหา แสดงว่าเราป้อนข้อมูลอะไรไปอ่ะหุ่นยนต์มันก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์ของมันโดยอัตโนมัติ ถูกไหมคะ ต่อไป2เขาบอกว่าเรียนรู้เชิงลึก หุ่นยนต์เนี่ยมีตัวเรียนรู้เชิงลึกอยู่ด้วยนะ เขาบอกว่าจะใช้ประสาทเทียมเหมือนกันเลย แต่คราวนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้คือประสาทเทียมแบบธรรมดานะ ข้อที่หนึ่งคือประสาทเทียมธรรมดา วิเคราะห์แบบใช้ประสาทเทียมธรรมดา ต่อไป2ก็คือใช้ประสาทเทียมโดยมีที่ขนาดใหญ่ขึ้นมา เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันจะสามารถคิดวิเคราะห์ได้แบบเชิงลึกมากกว่านั้น ก็คือการเรียนรู้เชิงลึกขึ้นมา เขาบอกว่า จะอาศัยประโยชน์ความก้าวหน้าของคอมพิวเตอร์และเทคนิคต่างๆ ที่แบบว่ามีความซับซ้อนขึ้นมามากกว่าเดิม งงไหมนักเรียนงงไหมอ่ะฟังใหม่นะ ข้อที่หนึ่งก็คือใช้ ประสาทเทียมแบบธรรมดา ก็คือใช้วิเคราะห์ธรรมดา โดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้การเขียนโปรแกรมอะไรเลย ก็คือมันสามารถวิเคราะห์ด้วยตัวของมันเองได้ ต่อไป2ก็คือวิเคราะห์เชิงลึก ก็คือจะใช้ประสาทเทียมตัวใหญ่กว่าเดิม ก็คือมันสามารถวิเคราะห์ได้มากกว่าเดิม เชิงลึกกว่าเดิม ต่อไป3เขาบอกว่าเชิงลึก แต่คราวนี้เขาบอกว่า มันจะมีการเรียกว่าอะไรอะ พัฒนาในทางด้านของอาศัยผลประโยชน์ได้มากกว่าเดิม ดูนะ ต่อไป4เขาบอกว่าเป็นการประดิษฐ์ที่แบบว่าพยายามแสดงให้เหมือนปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์มากที่สุด ก็คือต้องการสร้างให้คล้ายกับมนุษย์มากที่สุด ก็คือสามารถพูดแบบว่าใช้คำพูดของมนุษย์ได้ตอบสนองทันที สมมติว่าคนนึงพูดไปปุ๊บมาตอบสนองเราทันทีปั๊บ หรือมันสามารถเลียนแบบกระบวนการของมนุษย์ได้ทันที สมมติเราป้อนเลยว่าต้องการให้เหมือนมนุษย์ปุ๊บปุ๊บแล้วป้อนไปปุ๊บ สังเกตไหมว่าหุ่นยนต์เวลามันพูดอะคำพูดคนอะทำไมมันถึงเว้นวรรคพูดได้เหมือนมนุษย์ทุกอย่างเลยปฏิสัมพันธ์เหมือนมนุษย์การทำท่าทำมือทำไม้ทำมือ พยายามหันซ้ายหันขวาเดินทุกอย่างเหมือนมนุษย์หมดเลย นี่แหละตัวนี้มันมีการป้อนข้อมูลตัวนี้เข้าไปแล้วในหุ่นยนต์นั่นเอง ต่อไปการประมวลผลภาพก็คือตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ มันใช้จดจำรูปแบบในการรูปภาพได้ สมมุติว่าเราป้อนวิดีโอไป1วิดีโอ หรือป้อนรูปภาพไป1รูป มันสามารถวิเคราะห์ได้จากวิดีโอที่เราป้อนเข้าไป เข้าใจไหมคะ ก็คือมันสามารถตีความสภาพแวดล้อมได้ว่าตอนนี้มันต้องทำอะไร มันต้องทำยังไง ถ้าเกิดเคยเห็นคือสมมุติว่า เคยเห็นหุ่นยนต์ที่ว่าเวลาเจอคนเดินผ่าน สังเกตไหมว่าถ้าเกิดทำไมคนเดินผ่านทำไมหุ่นยนต์ถึงยกมือสวัสดีได้ทำไมหุ่นยนต์ถึงแบบว่ารับรู้ได้ว่าต้องสวัสดีนะ ต้องทำแบบนี้ ต้องโบกไม้โบกมือ หรือสามารถพูดคุยโต้ตอบได้ เพราะว่ามันมีการประมวลผลภาพไปแล้ว หรือคนที่สร้างหุ่นยนต์ตัวนั้นอ่ะ ก็คือใส่วิดีโอเข้าไปว่าถ้าเกิดเจอคนเดินผ่าน ให้ยกมือสวัสดี ให้ยกมือพูด ประมาณนี้ แสดงว่าตัว AI ตัวเนี้ย มันทำงาน5ขั้นตอนหรือ 5 อัตโนมัติ อันนี้ออกข้อสอบอีกเรื่องนึงนะคะ จำให้ได้นะ ต่อไปการประยุกต์ใช้ในองค์กร องค์กรคืออะไร องค์กรก็คือพวกโรงเรียนที่ทำงานต่างๆ ดูว่าเขาเอา AI เนี่ยไปใช้ยังไงดูนะ เขาบอกว่าเหมือน ถ้าลองสังเกตเลยก็คืออันดับแรกเลย ทางบริษัทอ่ะจะใช้เยอะมาก เขาบอกว่า แต่ว่าดูนะดูนะ เขาบอกว่าข้อมูลอ่ะจะถูกเก็บในลักษณะที่คล้ายกับหน่วยบันทึกความจำขององค์กร เหมือนสมมุติว่าเคยสังเกตไหมว่าบางบริษัทอ่ะเขาจะไม่ใช้แม่บ้านเขาจะไม่มีแม่บ้านก็จะไม่มีคนเสิร์ฟกาแฟเขาจะไม่มีคนที่ว่า คอยมารูดบัตรหรือตามห้างต่างๆลองสังเกตนะ เขาจะไม่จ้างคนแหละเขา จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนจะป้อนข้อมูลให้ตัว AI ตัวนั้นอะให้ตัวหุ่นยนต์ตัวนั้นอะ เป็นคนทำทุกอย่างเลยเขาบอกว่าข้อแรกเขาบอกว่าเพื่อทำการสืบค้นและหาคำปรึกษาได้ทุกเวลา สมมุติว่า อันนี้คือถ้าเกิดนักเรียนเคยเห็นก็คือเป็นพวก Siri ลองสังเกตดูนะในถ้าเกิดใครเคยใช้ iPhone อะหรือมี iPhone อยู่อะลองเล่น Siri ลองแบบว่าสมมติว่าเราลองพูดคุยกับ Siri เอ้ย Siri วันนี้ทำไงดี Siri search อันนี้ให้หน่อย Siri search อันนี้ให้หน่อยหรือลองบอก Google ลองสังเกตนะนี่แหละคือตัว AI หนึ่งตัวเลยที่เราเจอทุกวัน ไอ้พวก Siri ต่างๆ พวก AI พวก Google สมมติเราบอก Google ว่า Google เปิดไฟให้หน่อยลองสังเกต ที่แบบว่า Google เปิดไฟให้หน่อย Google เปิดอันนี้ให้หน่อย Google search คำนี้หน่อย Google คำนี้คืออะไร หรือบอก Siri ว่า Siri อันนี้คืออะไรอะความหมายคืออะไร Siri จะบอกความหมายเราแล้วก็จะค้นหาให้เราอย่างดีเลยโดยที่เราไม่ต้องไปหันหน้าถามครูหรือถามใครถามคนอื่น ไม่จำเป็นต้องถามเจ้านายไม่ต้องถามใครแหละ เราแค่ search หาใน Google หรือพูดทาง Google มันก็จะหาให้เราได้แหละ ถูกไหม ต่อไปสองเขาบอกว่าระบบปัญญาประดิษฐ์อะ เป็นการที่ทำให้เราอะไม่ต้องเหนื่อยล้าดูให้ดีนะ ด้านละไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายและจิตใจก็ตาม ด้านร่างกายที่เจอบ่อยเลยก็คือ ที่ครูบอกเมื่อกี้ที่ครูพูดเมื่อกี้ไปก็คืออะไร ทางบริษัทจะไม่จ้างแม่บ้านและจะไม่จ้างคนที่คอยรูดบัตรรูดการ์ดหรือทุกวันนี้เราไม่ต้องจ้างคนที่แบบมาคอยกดเจลแล้วสังเกตไหมเราไม่ต้องมานั่งกดเจลให้แบบว่า คนในห้างที่เดินผ่านไม่ต้องมากดเจลแล้วเราแค่ยื่นมือเข้าไปเจลก็ไหลขึ้นมาเอง ตัวนี้ก็คือตัว AI หนึ่งตัวเหมือนกัน ถูกไหมคะ เราไม่ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรอะ เราไม่ต้องมาแบบว่าคอยเปิดปิดประตู ถ้าสังเกตป้าคนที่เป็นมหาเศรษฐีหรือพวกห้างต่างๆ เราไม่จำเป็นต้องเปิดประตูแบบประตูรถให้รถเข้าแล้วสังเกตไหมมันจะมีระบบเซ็นเซอร์ของตัวมันเอง แค่แบบว่ารถขับ แค่รถจอดแค่รถจอดข้างหน้า ประตูก็จะเปิดให้แหละ อันนี้คือตัวปัญญาประดิษฐ์หนึ่งตัวก็คือ ไม่จำเป็นต้องมีความเขาเรียกว่าอะไร ไม่จำเป็นต้องเราไม่จำเป็นต้องจ้างคนหนึ่งคนแล้วอะ สมมติจ้างคนหนึ่งคนแล้วต้องเสียเงินเดือนให้เขาเดือนละ10,000 10,000 20,000ถูกไหมแค่เปิดประตูเงี้ยแค่รถมาจอดปุ๊บวิ่งไปเปิดประตูจ้าง10,000 10,000 10,000คราวนี้เราไม่ต้องจ้าง10,000ละเราแค่สร้างตัวปัญญาประดิษฐ์เนี้ยหนึ่งมาหนึ่งตัว อาจจะเสียสักประมาณ50,000ไม่ก็100,000หรืออาจจะเป็นหลักล้าน แต่ถามว่าเราจะไปต้องมาจ้างหรือต้องมาง้อคนหนึ่งคนแล้วไหมเราไม่จำเป็นต้องง้อคนแล้วเราแค่ต้องดูแลปัญญาประดิษฐ์ของเรานั้นให้ดีแค่นั้นเองถูกไหมคะ ต่อไปเขาบอกว่า ปัญญาประดิษฐ์มันช่วยเพิ่มความสามารถในฐานความรู้ขององค์กร หรือแก้ปัญหา ก็คือภายในเวลารวดเร็ว สมมุติว่าเรามีปัญหาหนึ่งเรื่อง ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะนักเรียนเคยเห็นโปรแกรมเขาเรียกว่าอะไรนะ พวก Database ประมาณนี้ ก็คือสมมุติว่าเราสร้างตัว AI หนึ่งตัว สร้าง Database หนึ่งคน เราสร้างเขาเรียกว่าอะไร สมมุติว่าในบริษัทเราอะต้องการคนงาน10คนในการพิมพ์เนื้อหาหนึ่งเรื่องประมาณนี้สมมติครูเปิดบริษัทเกี่ยวกับการพิมพ์หนังสือหนึ่งเรื่องแล้วครูรู้สึกว่าครูต้องการคน10คนในการพิมพ์หนังสือพิมพ์หนังสือเรื่องของครูที่ครูจะสอนอย่างเงี้ยแต่ครูรู้สึกว่าครูไม่อยากจ้างคนครูไม่อยากมาง้อคนคนนั้นก็เรื่องมากคนนั้นก็ไม่ทำงานคนนั้นก็อู้งานรู้สึกว่าครูไม่อยากจ้างคนเพราะคนนี้ก็พอบ่นว่าสมมติว่าคนงานครู10คนเนี่ยพูดว่าทำไม่ไหวแล้วค่ะเหนื่อยแล้วค่ะขอวันนี้ขอลาวันนี้ขอนู่นนี่นั่น หนังสือครูก็จะไม่เสร็จสักทีถูกไหมครูก็จะให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยเป็นคนทำให้ ซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยครูสามารถป้อนข้อมูลได้เลยแล้วก็สั่งให้มันทำงานภายใน1วันแล้วก็จะทำได้เลย ถูกไหมคะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมที่ 2.1 กัน คราวนี้ครูจะให้นักเรียนหาข่าวเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์เราไปหามานะว่าข่าวปัญญาประดิษฐ์มันมีอะไรบ้างพร้อมกับอธิบายให้ครูรู้ด้วยว่าข่าวนั้นอะ AI ตัวนั้นอะมันให้ความสำคัญกับข่าวนั้นอย่างไร โอเคไหมคะคราวนี้ทำในสมุด แต่ว่าระยะเวลาการส่งงานหรือทำงานวันไหนเมื่อไหร่เดี๋ยวครูบอกชี้แจงในไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ